สวัสดีครับทุกคน ในโลกของ Blue Lock ที่เดิมพันด้วยอนาคตของฟุตบอลญี่ปุ่น มีสองชื่อที่โดดเด่นที่สุด อิโตชิริน กองหน้าที่ฉลาดเหนือชั้น และชิโดริวเซผู้ล่าประตูผู้ดุดัน แต่คำถามสำคัญคือใครกันแน่ที่เหนือกว่า วันนี้เราจะพาคุณมาวิเคราะห์แบบจัดเต็ม ห้ามพลาดเด็ดขาด และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ในโลกของ Blue Lock ที่ขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายเดียวคือ การค้นหากองหน้าที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่น โครงการของจินปาจิเอโกะได้รวบรวมเหล่าผู้เล่นที่มีพรสวรรค์จากทั่วประเทศ แต่ในบรรดากองหน้าหลายร้อยคน มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถท้าทายขีดจำกัดของตัวเอง และแสดงศักยภาพระดับโลกออกมาได้ชัดเจนที่สุด นั่นก็คือ ชิโดริวเซและอิโตชิริน พวกเขาคือสองกองหน้าที่โดดเด่นที่สุดในโครงการ และเปรียบเสมือนเสาหลักของ Blue Lock ในการไล่ล่าความฝันที่จะพิชิตเวทีระดับโลก คำถามที่แฟนๆ หลายคนมักถกเถียงกันคือ ระหว่างชิโดที่เล่นเกมรุกอย่างดุดัน และเต็มไปด้วยพลัง กับรินที่เล่นอย่างสุขุมรอบคอบ และเต็มไปด้วยความหลากหลาย ใครคือกองหน้าที่ดีกว่ากัน วันนี้เราจะเจาะลึกทุกแง่มุม ทั้งในเรื่องการเคลื่อนที่ เทคนิคการยิง ความแม่นยำ ทักษะการเลี้ยงบอลและอื่นๆ เพื่อหาคำตอบว่าใครกันแน่ที่คู่ควรกับตำแหน่งนี้ การเคลื่อนที่ที่คาดเดาไม่ได้เมื่อไม่มีบอล รินเหนือกว่าด้วยความสามารถในการใช้พื้นที่บอร์ดที่ชาญฉลาด กองหน้าที่ดีไม่เพียงต้องมีความสามารถในการทำประตูเท่านั้น แต่ยังต้องเข้าใจการเคลื่อนที่เมื่อไม่มีบอลในสนาม เพื่อสร้างโอกาสให้ตัวเองและทีม ซึ่งทั้งชิโดและริน ต่างก็แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญในจุดนี้ แต่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว รินกลับแสดงความเหนือกว่าในเรื่องของความฉลาดในการเคลื่อนไหว ชิโดริวเซใช้ความรวดเร็วและพลังทางกายภาพในการเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่บอร์ด ซึ่งทำให้เขาอันตรายในสถานการณ์การโจมตีที่รวดเร็ว อย่างไรก็ตาม รินไม่ได้อาศัยพลังหรือความรวดเร็วเพียงอย่างเดียว แต่ยังคำนึงถึงตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมและคู่ต่อสู้อย่างละเอียด รินสามารถเคลื่อนที่ไปยังจุดที่เหมาะสมที่สุดในการโจมตี แม้สถานการณ์ในสนามจะซับซ้อนหรือกดดันแค่ไหน ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ควบคุมเกมรุกของทีมได้ดีกว่าชิโด ความแม่นยำในการยิงระยะไกล ชิโดคือราชาแห่งลูกยิง direct shot แม้การยิงระยะไกลจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเป็นกองหน้า แต่ชิโดริวเซกลับทำได้ดีอย่างเหลือเชื่อในด้านนี้ ลูกยิง direct shot ของเขาเต็มไปด้วยพลังและความแม่นยำ ซึ่งช่วยให้เขาสามารถทำประตูได้จากมุมที่ไม่น่าเป็นไปได้ ความแข็งแกร่งทางร่างกายของชิโดช่วยเสริมให้ลูกยิงของเขายากจะป้องกัน ในขณะเดียวกัน รินเองก็มีความสามารถในการยิงระยะไกลที่น่าประทับใจ โดยใช้เทคนิคและการควบคุมที่แม่นยำ แม้ว่าลูกยิงของรินอาจไม่มีพลังเทียบเท่ากับชิโด แต่เขาก็สามารถทำประตูจากระยะไกลได้ด้วยความนิ่งและความแม่นยำ อย่างไรก็ตาม หากต้องเลือกผู้เล่นที่เหนือกว่าในด้านนี้ ชิโดจะได้เปรียบเล็กน้อย เพราะเขาสามารถใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองเป็นอาวุธ ในการทำลายแนวรับที่ยืนอยู่ไกลออกไปได้ดีกว่า ทักษะการเลี้ยงบอลโดยรวม รินคือนักเลี้ยงบอลที่เหนือชั้น แม้ชิโดจะเลี้ยงบอลได้ดีด้วยการใช้พลังและความเร็วทะลุทะลวง แต่ในแง่ของเทคนิคและความรอบด้าน รินกลับเป็นฝ่ายที่โดดเด่นกว่า รินมีความสามารถในการใช้เทคนิคการเลี้ยงบอลขั้นสูงเช่น การเลี้ยงหลบด้วยการเคลื่อนที่แบบบดบังมุมมอง การล็อกหลบแบบการล็อกหลบลอดขา และการเลี้ยงหลบแบบซีดานเทิร์น ทักษะเหล่านี้ช่วยให้เขาสามารถเอาชนะกองหลังได้ในแทบทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ รินยังสามารถเลี้ยงบอลด้วยความเร็วสูง โดยไม่เสียการควบคุมบอล ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนจังหวะเกมได้ในพริบตา ขณะที่ชิโดแม้จะเลี้ยงบอลได้ดีในสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่ง แต่เมื่อเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเทคนิคของเขายังไม่หลากหลายเท่ากับริน ทักษะการทำประตูในกรอบเขตโทษ ชิโดเด่นในพื้นที่ สิบแปด หลา เมื่อพูดถึงการล่าประตูในกรอบเขตโทษ ชิโดเป็นตัวอันตรายที่แท้จริง ด้วยความไว ความแข็งแกร่ง และสัญชาตญาณดิบ เขาสามารถเปลี่ยนโอกาสเล็กๆ ให้กลายเป็นประตูได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการโหม่ง การยิงจังหวะแรก หรือการตามเก็บจังหวะสอง ชิโดมักจะใช้ร่างกายของเขาในการสร้างความได้เปรียบในพื้นที่จำกัด อย่างไรก็ตาม รินเองก็มีความสามารถที่ไม่ได้ไปกว่ากัน แม้ว่าเขาจะไม่ได้พึ่งพาพลังทางกายภาพเหมือนชิโด แต่เขาใช้ความฉลาดในการยืนตำแหน่ง และการอ่านเกมเพื่อหาช่องว่างในการทำประตู ความสามารถของรินในการเปลี่ยนโอกาสเล็กๆ ให้กลายเป็นประตู แสดงให้เห็นถึงความเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบ และน่าเกรงขามในกรอบเขตโทษ ข้อสรุปสุดท้ายใครคือกองหน้าที่ดีกว่า แม้ชิโดจะเป็นกองหน้าที่เต็มไปด้วยพลังและความดุดัน ทั้งในเรื่องของลูกยิงระยะไกล และความอันตรายในกรอบเขตโทษ แต่รินกลับแสดงให้เห็นถึงความรอบด้านและความหลากหลายที่เหนือกว่า เขาสามารถควบคุมเกมรุกของทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอในสถานการณ์ที่หลากหลาย ในท้ายที่สุด รินดูเหมือนจะเป็นกองหน้าที่ก้าวนำไปอีกขั้น ด้วยการผสมผสานระหว่างเทคนิค ความแม่นยำ และการเล่นเกมที่เฉียบคม ขณะที่ชิโดยังคงมีบทบาทสำคัญในฐานะกองหน้าที่ดุดันและทรงพลัง สไตล์ของพวกเขาต่างก็เติมเต็มกันและกันในทีม Blue Lock และช่วยให้พวกเขาก้าวขึ้นเป็นสองผู้เล่นระดับโลกที่น่าจับตามองที่สุด เพื่อนๆคิดยังไงกับศึกสองยอดกองหน้าแห่ง Blue Lock รินกับชิโดใครจะเหนือกว่า มาร่วมพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ